เป็นหนึ่งร้านข้าวมันไก่ในพัทยาที่บอกเลยว่าแนะนำใครมาก็ไม่ผิดหวัง เพราะว่าร้านเนี้ยเขาทำถึงมาก ทั้งไก่ต้มและไก่ทอด ชีเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มสูตรทางร้านที่ไม่เหมือนร้านอื่น และที่สำคัญเลยนะ น้ำซุปคือหอมมาก พิกัดวันนี้ว่าพรือพามากินร้านข้าวมันไก่สุโขทัยที่เขาพระตำหนักซอย 5 นะพวกแก เป็นหนึ่งร้านข้าวมันไก่ในพัทยาที่บอกเลยว่าขาย 2-3 ชั่วโมงก็หมดแล้ว ดูนี่สีไก่ทอดคือน่า eat มาก ส่วนตัวข้าวของเขาคือเรียงเม็ดมาสวยมาก และที่เด็ดอีกอย่างนะที่ไม่เหมือนร้านอื่น คือข้าวมันไก่ร้านนี้เวลาเขาสับเขาจะไม่ทุบ คือหั่นได้ชิ้นขนาดไหนก็ได้กินชิ้นนั้นเต็มๆคำไปเลย และที่เด็ดอีกอย่างที่ห้ามพลาดคือแตงกวา กล้าพูดได้ 100% เลยว่าแตงกวาร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่น ส่วนตัวหม้อน้ำซุปคือแบบใครเห็นซีนต้องกลืนน้ำลายบ้างแหละ คือมันดูฟู มันดูอลัง ดูแบบต้องอร่อยแน่นอน และจะบอกว่าเราไปประมาณ 5 โมงครึ่ง ได้โครงไก่มาแบบเยอะเลย และโครงไก่ของนางกับผักคือเปื่อยมาก ตัวน้ำซุปของเขาจะมีความหวานกลมกล่อมและหอมพริกไทย ส่วนข้าวของเราก็มาแล้ว 2 จาน จานนี้จะเป็นข้าวมันไก่แบบปกติราคา 50 บาท ได้เครื่องในมาแบบเน้นๆ กับน้ำจิ้มข้าวมันไก่สูตรเด็ดของทางร้าน ไม่รอช้าก็โซะโซะราดลงไปเลย แล้วว่าข้าวมันไก่ร้านนี้คือข้าวหุงมาได้ดีมาก เรียงเม็ดสวย กับเนื้อไก่ที่แบบชุ่มฉ่ำชิ้นโต ให้ดูอีกรอบในเม็ดข้าวเขา และคำเนี้ยขอกินกับเครื่องใน ซึ่งทำมาได้ดีมากจริง พร้อมปิดท้ายด้วยแตงกวา บอกนะว่าร้านเนี้ยเลือกแตงกวามาได้ดีมาก อีกจานจะเป็นข้าวยำไก่ทอดราคา 50 บาท แล้วพอแกเห็นด้านบนปะ อันนั้นคือหนังไก่กรอบนะ รสชาติยำคือแบบแซ่บมาก และดูนี่ ให้ดูอีกรอบเรียงข้าวเม็ดสวยมาก ก็ขอฟาดข้าวเปล่าอีกคำเลยจ้า และอย่าลืมที่จะกินแตงกวาร้านนี้ คือแตงกวาเขาเลือกมาดีจริงๆ แนะนำให้กิน และแวะมาย้ำให้กันอีกรอบ ร้านข้าวมันไก่สุโขทัย ร้านจะเปิดตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป หรือจนกว่าของจะหมดนะจ๊ะ ใครที่ดูคลิปจบอย่าลืมแท็กเพื่อนแท็กแฟนแล้วมากินร้านนี้กันเร็ว